โอ้พระเจ้า โอ้นี่มันยาสดๆเลยนี่ โอ้พระเจ้า อร่อยเหลือเกิน พระเจ้า โอ้พระเจ้า พระเจ้าประทานยาไหมค่ะ อร่อย ค่ะโอ้ยดูดิดูดิโอ้ย เรารักกัน <laughs> กินหญ้าเส้นเดียวกันด้วยนะครับโอ้ย งำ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  ตัวสีขาว ชื่อสีนวลนะครับผมส่วนตัวสีเทาชื่อ น้องทาโร่นะครับผม แล้วก็ลูกของเขาเพิ่งคลอดเมื่อ สามสี่ วันก่อนนะฮะหรืออาทิตย์หนึ่งนะฮะตัวเทาๆนั่นชื่อนมสดนะครับผมส่วนตัวสีดำนั่นชื่อน้องฉกกลวยนะครับผมนี่นี่นี่ดูดู แย่งกันแย่งกันด้วย อืม ดูดิไอ้ข้าจะกินไม่กิน <laughs> ตัวผู้นี่สีเทานะครับผมส่วนตัวเมียนี่สีขาว ตัวเมียนี่แย่งตัวผู้กินหมดเลย
ตัวผู้ไม่กินเหรอ
<laughs> ตัวผู้งอนแล้วตัวผู้ไม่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 มีแล้วตัวเมียกินแล้ว
กิน โอ้โห ความเร็วในการ
สามนาทีสี่ร้อยครั้งนะครับผมในการเคี้ยวของน้องกระต่าย
ตาเด็ก ตาล่องลอย
มีอีกไหมมีอีกไหม อันนี้ก็เป็น ต้นตำลึงนะครับผมใบตำลึงใบตำลึงนะ น้องชอบมากเลย ดูตาสีนวลสิ ช่างเป็นประกายยิ่งนัก เข้าเฟรมด้วยนะ น้องกินน่าอร่อยมากเลยอ่ะ วันนี้ก็ มาเบาสมองหน่อยนะครับผมดู สัตว์เลี้ยงนะครับผมกินอาหาร วันนี้เราก็จะไม่พูดแบบ acting หรืออะไรนะครับผมเราจะมาพูดแบบตัวของเราเองนะครับผม
ช่วงนี้ต้องบำรุง
นี่ครับผมน้องก็เพิ่งมี ลูกน้อยเลยนะครับผม สองตัวนะครับผม ก็เลยต้องหาหญ้าสด แล้วก็พวกใบไม้หรือใบตำลึงอะไรพวกนี้ครับ แทนที่จะให้เป็นหญ้า เออไม่ใช่ให้เป็นหญ้าให้เป็นอาหารเม็ดอะไรประเภทนะฮะ ให้น้องกินของสดบ้างจะได้มี วิตามินและแร่ธาตุเพื่อไปบำรุง นมนะครับผมนมจะได้เป็นสีชมพูมีออร่านะฮะ <laughs> ไม่ใช่นะฮะ คนละเรื่องนะจะได้มีน้ำนมให้ลูกกินนะครับผม <laughs> เข้ากล่องนะ
ฉันสวยบ้างฉันสวยบ้าง
นะฮะน้องน่ารักครับผม
น้องไม่ได้นอน
สีนวลนะครับผม ตาปอนเชียร์
ตะเหลือก เรียกชื่ออีกชื่อว่าอีเหลือก อีเหลือกสายสายสายซิ่ง ไม่เป็นไรเล่นไป ดีตา แม่แต่ผัวแย่งกินหนมเลยต้องรีบกิน
ครับผมสีดำนั่นลูกเขานะครับผมกำลังจะลงมากินนมกับแม่นะครับ แต่เปลี่ยนใจไม่กินแล้ว แม่กำลังกินอยู่นะเลยไม่กวน ดูเขากินนะครับผมผมยังน่าอร่อยมากเลยอ่ะ โดยชีวิตนี้ฉันจะอุทิศให้การกิน และนอนและการสืบพันธุ์ ดูน้องกินดิ เยี่ยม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  น้องคงจะบอกพูดอะไรน้องอ่ะเนี่ย เยี่ยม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 โอ้ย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 จังเลย มีอีกไหมอ่ะ โอ้ยใบนี้มันคืออร่อยมันอร่อยหลาย วันนี้ก็ ไม่ค่อยสบายนะครับผม เป็นไข้นิดนึงนะ ดูแววตาเธอเซ่ ช่างสวยเหลือเกิน สีนวล สีนวลสาวบ้านดอนนะครับผมนั่น นั่น โอเคครับผมตอนนี้ก็ คง มีคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคนะฮะผมก็ คลายเครียดกันแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับผมเดี๋ยวให้น้องสีนวลได้พักผ่อนและ ดื่มด่ำกับธรรมชาติของเขาแล้วกันนะครับผมบ๊ายบาย